เฮ้ย ของจริงปะเนี่ย เฮ้ย มีต่างหูด้วยอ่ะ เฮ้ย สวยจังเลยเนี่ย ฉันเป็นคุณนาย
ที่รัก
คุณคุณคะ อย่าเอาเรื่องนี้ไปฟ้องใครนะคะ อย่าบอกผู้จัดการฉันนะคะฉันขอร้องค่ะนะคะ
งั้นคุณมาเป็นเมียผมสิ
จะบ้าเหรอคุณ
งั้นผมจะฟ้องฟ้องให้หมดเลย
ไม่อย่านะคะอย่าฟ้องฉันนะคะ ก็ได้ค่ะเมียก็เมีย
เมียจ๋ามาถูหลังให้ผัวหน่อยนะ
ฮะ เริ่มเลยเหรอคะ
เอาเลยสิจ๊ะมา
ค่ะ
เฮียจ้า ดีดีดีอ๋อตรงนั้นแหละ อืมดีจ้า
พี่อาร์มนี่มันอะไรกันผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เมียใหม่พี่เองจะพลอย
ฉันไม่ยอมนะ นี่พี่จะเอาอีนี่มาแทนที่ฉันเหรอ
พลอยทำอะไรทำอะไรบ้าๆพลอยอะนะ
ช่วยไม่ได้ ก็พี่อยากจะนอกใจฉันเอง
เอ้ยพลอยอย่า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 
คุณเป็นไงบ้าง
นี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย แล้วคุณเป็นใคร
คุณจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ฉันเอมมี่ แฟนคุณไง
ฮะคุณเป็นแฟนผมอะ
ฮะ นี่อามันความจำเสื่อมกันเหรอ
ผมจำอะไรไม่ได้เลยนึกไม่ออกอะแล้วทำไมผมถึงนอนเป็นผักแบบนี้
ก็เพราะว่าคุณโหมงานหนักนะสิ แล้วคุณก็เลยเป็นลมไป ฉันก็เลยอยู่ดูแลคุณนี่แหละ
ขอบคุณคุณนะ ถ้าไม่ได้คุณนี่ผมคงแย่แน่
ค่อยๆนะคะ
เอมี่ยังไม่ไปทำงานไม่ได้เหรอหยุดงานสักวันสิ
ไม่ได้หรอก อยู่บ้านเป็นเด็กดีนะ ฉันไปทำงานแป๊บเดียว
โอเคครับ งั้นรีบไปรีบกลับนะ อย่าไปทะเลทลายที่ไหนเข้าใจไหม
ทะเลถลายที่ไหนกัน ฉันไปทำงานแป๊บเดียว แล้วก็รีบกลับมาดูแลพี่แล้ว
พี่คิดถึงเอมี่อ่ะไม่อยากให้เอมี่เป็นนานๆนี่นะ
อย่างงอแงสิคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ครับ เอมี่ ถึงแม้ว่าในอดีตเนี่ย ผมจะจำอะไรไม่ได้ แต่ผมก็ไม่เคยเสียใจเลยนะ ที่ผมมีคุณอยู่ข้างๆอ่ะ
พี่อาร์ม
หน้าด้าน รู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้วก็ยังคิดจะเอา
พวกคุณเป็นใครอ่ะทำไมถึงเข้ามาที่นี่ได้
คุณดีม
มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะฉันรู้ความจริงหมดแล้วเธอนี่มันจริงๆเลยเข้าไปเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์ของคนอื่นได้ยังไง
นี่มาอะไรกันครับ
จะอะไรซะอีกล่ะคะพี่อาร์ม มันแอบอ้างเป็นเมียเพราะว่ามันหลงรักพี่ไง
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่งั้นเหรอ โอ้ นี่แย่งผัวชาวบ้านไม่พอยังขโมยสร้อยต่างหูฉันไปใส่อีกเหรอฮะ
ฉัน ฉันถอดคืนให้เดี๋ยวนี้แหละค่ะ คือ ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ ฉันอธิบายได้นะคะ
จะอธิบายอะไรอีกฮะ ก็คงมีแต่คำโกหกสิไม่ว่าคุณดีมคะลากตัวมันออกไปเลยนะคะไม่งั้นฉันจะโพสต์ลงโซเชียลว่าพนักงานโรงแรมแย่งผัวฉัน
เออใจเย็นๆก่อนนะคะคุณพลอยเดี๋ยวฉันสั่งสอนให้ค่ะมานี่
พี่อาร์มพี่อาร์ม
อ๋อปวดหัว อ๋อ ปวดหัวไม่ไหวแล้ว อ๋อ
พี่อาร์มคะ
อ๋อปวด
เป็นอะไรไหมคะ
ปวดหัว โอ๊ย พลอยจ๊ะ ทำไมพลอยถึงไม่ใส่สร้อยที่พี่เอาให้อ่ะ
คือว่า หนูเก็บไว้ใส่ในวันสำคัญนะคะพี่อาร์ม แต่พี่อาร์มคะสร้อยเส้นเนี้ยพี่อาร์มซื้อให้หนูนานแล้วนะ พี่อาร์มซื้อเส้นใหม่ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
โอ๊ย โอ๊ยปวดหัว โอ๊ย
พี่อาร์มเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ปวดหัว
พี่อาร์ม
โอ๊ย
คิดเหรอ ว่าคนอย่างไงอาร์มถ้าไม่มีเงินเนี่ย คนระดับฉันจะลดตัวลงไปคบด้วยอ่ะ ก็เออละสิ นี่ถ้าฉันสูบเลือดสูบเนื้อมันหมดเมื่อไหร่เนี่ยฉันก็จะเฉดหัวมันไปเลย
นี่พลอยคบกับพี่เพราะว่าเงินเหรอ
เฮ้ย พี่อาร์มเออคือว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่กำลังเข้าใจผิดนะคะพี่อาร์ม
พี่ไม่ได้หูหนวกตาบอดนะพลอย พลอยเลิกแสดงละครได้ละ
พี่อาร์มมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะ
ออกไปจากบ้านพี่ละออกไป
พี่อาร์มหนูอธิบายได้นะคะ
พี่บอกให้ออกไปไง พี่ไม่ต้องการฟังคำอธิบายจากพลอยอีกแล้ว คนอย่างพลอย มันไม่คู่ควรกับพี่หรอก
หืมอ้าวกล้าไล่ฉันขนาดเนี้ยฉันไปก็ได้ไม่จะงอเลย
ในเมื่อมันไม่มีความหมาย โอ้ย
พี่อาร์มพี่อาร์มเป็นอะไรไหมคะ
พลอย นี่ พลอยมาอยู่ที่นี่ได้ไงเราเลิกกันไปนานแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ความจำพี่อาร์มกลับมาหมดแล้วเหรอคะ
พี่จำได้หมดทุกอย่างเลย พี่รู้นะ ที่พลอยเข้าหาพี่อ่ะเพราะว่าผลประโยชน์แล้วที่เป็นแบบเนี้ย พลอยนั่นแหละที่ทำร้ายพี่เกือบตายอ่ะ
เออแต่ว่าพี่อาร์มคะ
พี่ไม่อยากฟังคำโกหกจากพลอยอีกแล้ว
พี่อาร์มพี่อาร์มจะทิ้งหนูไว้ตรงนี้ไม่ได้นะ โถ่
ที่รัก
คุณอาร์ม
ผมจำได้หมดทุกอย่างนะ
แล้วคุณไม่โกรธฉันเหรอคะ ฉันโกหกคุณนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันไม่อยากเข้าไปเป็นมือที่สามของใครด้วย
คุณไม่ได้เป็นมือที่สามของผม แล้วตอนนี้ผมโสด เอมี่ ผมไม่เคยโกรธคุณเลยนะ
หมายความว่า
เรามาเริ่มต้นกันใหม่
เอ่อฉัน
เป็นแฟนกันนะเอมี่
ค่ะ